สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมตอสามเหลี่ยมนะครับผม วันนี้เราอยู่กับตอสามเหลี่ยมที่มีแต่รากแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการตัดรากตอสามเหลี่ยมนะครับผม ตอสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าปลูกหลายเดือนนะครับ เอาออกมาแล้ว รากก็จะเยอะแบบนี้แหละครับผม ก็จะมีทั้งรากแก้วแล้วก็รากฝอยนะครับ วันนี้เราจะมาตัดแต่งรากกัน เพื่อไม่ให้เป็นการรกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราจะแพ็คเคลื่อนที่น้องเขา ไปปลูกอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้น รากที่เกะกะนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ โดยผมจะตัดให้ ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็จะตัดรากฝอยออกเกือบจะหมดนะครับ แล้วก็รากแก้วถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไป เราก็จะตัดทิ้งนะครับผม ก็จะมีหลายตอนะครับ แล้วก็จะตัดกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ การตัดรากทำให้ รากเขานะครับ เหมือนกับ สร้างสร้างเซลล์ของพืชใหม่อะรากก็จะงอกออกมาใหม่นะครับ รากเขางอกออกมาได้เรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นการ เร่งทำให้เขาเจริญเติบโตดีขึ้นด้วยนะครับ การทำรากใหม่ เหมือนกับ เครื่องยนต์เก่าๆนะครับ เราเปลี่ยน ขัดสีฉวีวรรณให้ มันใหม่ขึ้นก็จะทำงานได้ดีขึ้น รากไม้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ คล้ายๆกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดแต่งรากกันให้เขาได้งอกใหม่ แล้วก็เพื่อเป็นการเคลื่อนย้ายได้สะดวกง่ายด้วยนะครับผม ก็ตัดกันไปเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือ ตอที่เราตัดแต่งรากเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะแพ็คนะครับ ใส่หนังสือพิมพ์ดีๆนะครับ ย้ายน้องเขาไปอ่า นี่ก็คือรากที่เราตัดออกมาก็จะเยอะขนาดนี้เลยนะครับ นี่แหละครับก็คือรากของตอสามเหลี่ยมที่เราได้ตัดทำความสะอาดตัดแต่งรากเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเครื่องเกลี้ยงกว่าเก่าแบบนี้ เหมือนสมุนไพรไทยเลยนะครับผม โอเควันนี้ก็พามาดู การตัดรากว่าจะเป็นยังไง มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดถูกใจนะครับ สามารถติดตามกันได้ที่ สอง ช่องทางเพจ Facebook และ YouTube ช่องแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตอเกี่ยวกับการปลูกอะไรต่างๆนะครับ มาแจกจ่ายทุกคนเลยนะครับ แจกจ่ายกันเป็นประจำเลยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ผมแซมตอสามเหลี่ยมขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ